Are you ready?
Ready.
Stand by. You finish unload and show clear. อะไรไม่สุดขึ้นไม่สุด You finish unload and ปล่อยยังกระบอลเก่งกี่ ดีแนวปืนดีสวย วู้ฮู้ไปต่อ เออ unload show clear ต้องยิงมันๆแบบนี้ แม่งเป็นบอลเกงกี่ทุกลูกเลยว่ะ